นี่ล่าสุดเนี่ยนะคะ ที่แหลมฉบังค่ะก็มีเรือสำราญไวกิ้งโอเรียนนะคะได้เทียบท่าเข้าสู่ประเทศไทยค่ะในช่วงนี้ค่ะ 10-11 พฤศจิกายนนะคะแล้วการมาเทียบท่าที่แหลมฉบังในครั้งนี้นะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางฝั่งไทยให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นทีเดียวค่ะมาทั้งการแสดงรำขบวนกลองยาวเถิดเทิงเลยนะคะมาต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะซึ่ง ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้ชื่นชมศิลปะวัฒนธรรมของไทยกันนะคะและรวมถึงทางผู้ราชการจังหวัดชลบุรีก็ได้มีการมอบพวงมาลัยให้กับกัปตันเรือแล้วก็ตัวแทนเรือเพื่อเป็นการต้อนรับกับการกลับมาอีกครั้งของเรือสำราญด้วยนะคะโดยการมาเทียบท่าในครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการแสดงให้เห็นว่าจังหวัดชลบุรีก็มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวให้กลับมาอีกครั้งหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายนะคะโดยถ้าหากว่าทุกภาคส่วนร่วมแรงร่วมใจการสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวที่สวยงามและสร้างความมั่นใจให้กับบริษัทเรือสำราญต่างๆว่าจะได้รับบริการที่ดีมีความปลอดภัยนะคะก็คิดว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวด้วยเรือสำราญและก็สถิติท่องเที่ยวทางเรือต่างๆจะกลับมาคึกคักอย่างแน่นอนค่ะ
ครับแล้วก็ อีกกิจกรรมหนึ่งซึ่งก็นำนักท่องเที่ยว ซึ่งอาจจะไม่ได้มีวัตถุประสงค์เรื่องท่องเที่ยวอย่างเดียวด้วยมาประชุมด้วยมาจัดนิทรรศการอะไรด้วยเนี่ยนะครับ ก็คือไอ้ที่เราเรียกกันว่าไมซ์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ